สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับท่านที่ชื่นชอบดอกไม้เปลี่ยนสีในดอกเดียวกัน จะมีดอกสีชมพูแกมขาว ดอกสีม่วงอมชมพู และเปลี่ยนเป็นดอกสีม่วงเข้ม ซึ่งมีสีสวยสะดุดตา เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกตามข้างถนน ตามสวนสาธารณะ หรืออาคารบ้านเรือนโดยทั่วไป ดอกไม้ที่เห็นกันอยู่นี้ เป็นดอกของต้นกาสะเหลา ต้นกากะเลา ต้นอินทนิลบก หรือต้นหูกวาง ต้นอินทนิลบก จะมีดอกที่มีลักษณะคล้ายกับดอกของอินทนิลน้ำ จะมีช่อดอกสั้นๆ ออกดอกเป็นจำนวนมาก มีกลีบดอกย้วยใหญ่ มีระบายอย่างสวยงาม จะมีช่อดอกสั้นๆ ออกดอกเป็นจำนวนมาก และมีเกสรตัวผู้สีเหลืองเป็นจำนวนมาก เมื่อดอกเบ่งบานเต็มที่ กลีบดอกจะร่วงโรย จะมีผลสีเขียว เมื่อแก่จะมีผลเป็นสีน้ำตาล แตกออกเป็นกลีบทั้งหมดประมาณหกกลีบ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง สูงประมาณ แปดถึงสิบห้า เมตร ใบมีลักษณะโคนใบมน ปลายใบมน กลางใบมีติ่งแหลม แผ่นใบหนาผิวเกลี้ยงเป็นมัน ทนต่อทุกสภาพอากาศ ชอบแสงแดดจัดเต็มวัน ต้นอินทนิลบก มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง เนื้อไม้ของต้นอินทนิลบก ใช้ในการก่อสร้าง ทำไม้กระดาน ทำพื้นบ้าน ทำฝาบ้าน และทำโครงสร้างหลังคาบ้าน ใช้ทำเครื่องตกแต่งบ้าน และเครื่องมือที่ใช้ในการเกษตรต่างๆ นอกจากนี้ แก่นของอินทนิลบก จะมีรสขม ใช้ต้มน้ำดื่มรักษาอาการโรคกระเพาะปัสสาวะ แก้โรคเบาหวาน ถ้าชอบแบบนี้ช่วยกดติดตามและให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ